ผักบุ้งฝรั่งพี่น้อง เต็มเลยวันนี้ไม่ใช่ยอดอวบๆโอ้ มาช้าสิบนาที Deset minut. สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ไอดาพากันไปเลาะหาเก็บเอ่อผักบุ้งฝรั่งมาแกง เทโพกินแซ่บๆพี่น้อง ขาไปว่าสิพากันขี่เอ่อขึ้นรถไฟไปเนาะพี่น้องเนาะ ขากลับสิพากันย่างกลับเอา หาเก็บผักนำทาง ประมาณเจ็ดกิโลหรือแปดกิโลนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ถ่ารถไฟอยู่รถไฟมาสาสิบนาทีตอนนี้พี่น้องวันนี้อากาศดีดีจ้ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วถึงแล้วพี่น้องบัดเนี่ยบรรยากาศดีดีฮอดหม่องสิย่างแล้วบัดนี้ย่างเลาะหาเก็บผักบุ้งฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะไปนำกันเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยพ่อกับลูก <laughs> ไป โอ้บรรยากาศดีมากเลยเนาะสุดยอดเลยไหมพ่อ สุดยอด เยี่ยม
Dobrý.
อืม ดีมาก อากาศดีมากค่ะ พี่น้องย่างมามาพอแล้ว นี่ ผักบุ้งฝรั่งพี่น้อง งามงามเบิ่งยอดอุปุเลย นี่นี่แม่ได้สิเก็บเอา ยอดอวบๆเลย นี่พี่น้อง นี่ งามๆเลยพี่น้องเบิ่งไม่ได้พอแนวแซ่บเอิดอืมอวบอวบเลยพี่น้อง ไปแกงเทโพแซ่บแซ่บดิพี่น้องอืมมันกำลังอ่อนๆอืมอืมอึบเนี่ย แกงเทโพยังแซ่บอืม
To není jenom ฝรั่ง
<laughs> เอ้ยไม่ใช่ผักบุ้งฝรั่ง <laughs> นี่แหละแซ่บอร่อย
ผักบุ้งฝรั่ง
อะไรนะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งฝรั่ง
ฝรั่ง
สวยมาก
Co to je?
นะ
Já.
แม่จะไปแกงเทโพกินแซ่บๆเอามายี่กู
Máma vezmula.
ผักบุ้งฝรั่งบอกสิลูก นี่พี่น้องบอกเอายกขึ้นมา
ผักบุ้งฝรั่ง ผักบุ้งฝรั่งนี่พี่น้อง
นี่ นี่ผักน้องผักบุ้งฝรั่ง
Kilometr této silnice.
ฉันอยากเก็บ ผัก
Pan inženýr Jankovský se toho času podílel na vývoji.
นี่ ดงนมไอ้ดงผักบุ้งฝรั่งพี่น้องเบิ้งนี่ ให้เบิ้ง นี่ ถ้าสิเอาแต่ยอดมันเด้อพี่น้อง นี่ นี่ ปูนแมนเบิดพี่น้อง นี่กำลังพอกิน นี่ นี่แม่ไอดาสิพาไปเอา พี่เอายอดอ่อนๆมัน นี่ยอดอ่อนๆ นี่ กำลังขึ้นแล้วพี่น้องผลอ้วนรัวอยู่แมนเบิด นี่ แม่ดาสิเอาแต่ หน่อใหญ่ๆ เอาไปแกง เทโพ อืม แมนเบิดแล้วพี่น้องแม่สิถ่ายให้เบิ่งพูน นี่ กำลังออกอ่อนๆ พูน นี่พี่น้องหน่อใหญ่ๆเลยนี่ นี่ อ่อนๆหักแตกโปะแตกโปะเลย นี่อีกโอ้เต็มเลยพี่น้อง นี่ มันกำลังแตกออก นี่ อ้วนรัวเลยพี่น้องเอ้ย สะอ่อน มาข้ามมาค่ะ ข้ามมาสิคะ ข้ามเลยข้ามเลยเอ๊ะ ก้มเก่ง ไปทีนี้เราไปช้าๆกันกันนะช่วยกัน
Počkej, počkej, počkej.
เอาเลยดาวดาว
Čau, ahoj, mami.
Ahoj.
Zítra se uvidíme.
ซุปเปอร์
O půlnoci se uvidíme.
นี่ใส่พริกนิดหน่อยไม่เผ็ดหรอกกินดูจ้ำหน่อยๆจ้ำนิดเดียว
Mm. Mm.
ไอ้ดากลัวเผ็ด
Mama řekla, abych to tam trošku namočil.
<laughs> กลัวเผ็ดใช่ไหม
To bude špatný. Ne, to nedám. Tam namočit to nedám.
จิ้มได้ไหมอันนี้ฉันจะจิ้มให้ดู
Eda tím leo.
เผ็ดไหม
Pet.
ไม่เผ็ดหรอกเผ็ดเลย
Pet.
เผ็ดเหรอ
Mm.
อืม
A je to dobrý, prosím tě.
อืมนิดหน่อยเป็นมะม่วงเผ็ดเหรอ
Au.
<laughs>
Mě to vypálí prostě krk. Krk. To pálí. A to je zdravý. Mm. อร่อย
อร่อยเผ็ด <laughs> จิ้มนิดหน่อยอืมกินอันแอปเปิลกับอีหยัง ก็
Já mám se s tím mazatka.
แอปเปิลกับพริกเกลือแม่นบ่แม่นบ่ครับ
Mhm, อร่อย
แซ่บบ่ครับ
แซ่บครับ
โอ้ยเอิ้นพี่น้องแหน่
แซ่บมาก
พี่น้องครับ
มาก พี่น้องครับแซ่บมากมากครับ
มากินน้ำไอดาเด้อ มากินน้ำไอดาเด้อครับใช่ไหม
มากินน้ำยำนะครับ
แซ่บคักแซ่บแน่เผ็ดคักบ่ใส่ดูใส่พริกนิดหน่อยเองเออมันกินได้จ้ำหน่อยๆแม่บอกให้เอามะม่วงมันจะได้อร่อยเนี่ยเอามะม่วงจิ้มอย่างนี้นี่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 จิ้มเจาะ
อืมอย่าใส่เยอะ
<laughs>
กว่า
แต่ใส่เยอะเผ็ดใช่ไหมอืมแม่ไม่กลัวเผ็ดไม่ชอบกินเผ็ด
อืม
<laughs>
ไอ้ดาก็ชอบเผ็ด
จริงๆอะน่ากินเผ็ดได้เหรอครับ กินอิ่มแล้วก็เก็บผ้าปูซอยกันพ่อกับลูก
No tak to chytni tamhle, vole, ne?
แดดกำลังงามเลยกลับบ้าน
Přeložíme.
Kámo, počkej, vole.
No, jdi ode mě dál trošku, ne? Je to natažený. Tak.
Vole, to
To otočíme ještě. Tak, a teď takhle křížem.
Dělej, dělej. Давай.
สวยงามมากเลยอ่ะ ยูกู bye bye เขาสิลูก bye bye ลูก bye bye เห็นไหมเขาทักทายนั่นน่ะ bye bye สิลูก เห็นไหมทุกคนเขา bye bye กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย